สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาเล่นกับฟีฟ่ากันอีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงใหม่ช่วง ทดสอบดูว่าฟีฟ่าเอนจินใหม่นั้นโอกาสติดเยอะน้อยแค่ไหนนะ ถ้า กติกาเป็นอย่างนี้คือถ้าเราตีติดก็ตีต่อไปเรื่อยๆ จนถึง5แต่ถ้าเราตีแตกก็ แล้วแต่กรรมของกูอ่ะนะไปกันเลย ข้ามเลยครับ โอ้ shit โอ้ shit ข้ามข้ามข้าม มาตีกันเลย เอ้ยไม่มาบวกกันเลยดีกว่า อ่ะที่นักเตะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7มี7ตัว บวกตัวแรกก่อนเลยเอา ด้านล่างล่างไปบน ตัวแรกก็กดเลย คือถ้าแต่ดวงถ้าจะติดไม่ติดก็กดทีเดียวก็โอกาสติดไม่ติดก็แล้วแต่มันนี่ติดก็ค่อยตีต่อ ก็ตีบวก3แล้วแต่ดวงครับกดครั้งเดียวก็ติดเลยครับบางทีจะบวก10กดครั้งเดียวก็ติดเลยไม่ต้องอะไรมากมาย ติด ก็อเดบยอต่อ ติดโอ้โอเค ก็ตีต่อ โอเคติด3เยอะอยู่ ไป โอ้เรียบร้อยครับบวกไป4บวกไป3ตัวบวกไป4ตัวแตก1ตัว ต่อไปบวกตัวเลย จะไม่รู้จักเป็นนักเตะแมนยู โอเคบวกไป5แตก1โอเคโอกาสติดเยอะอยู่ วาเลนเซียก็บวกแตกไปแล้วอันนี้ก็ ติดตามแล้วนะอันนี้ก็มาบวกดีเมตาเล่ต่อ โอ้แตกแค่ตัวแพงแตกตัวถูกไม่แตก แค่ ก็อย่างนี้นะครับ ตีต่อตีต่อ โอ้ยชิต เดี๋ยวขอตัดไปตอนซื้อนักเตะนะครับ กลับมากันอีกแล้ววันนี้เราก็มีนักเตะเพิ่มมาด้วย มาตีต่อบวก3ต่อกัน โอ้ชิต โอเค โอเค แล้วก็ฟองลิเบอรี่ มันก็เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยของ50,000 โอเค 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 มา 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 มาตีอเดบายอ ตัวแรกเลย ตัวประเดิมตัวแรก บวก 4 โอเค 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 มา อเดบายอ ไม่ต้องชนกดไปเลย โอ้ย ติด 4 ด้วย แค่ ตัวต่อมา ใครเนี่ย ไม่รู้ โอ้ 8 1 บวก 1 เป็น 8 โอเค โอเค สองรอบแล้วนะนี่ โอ้ ชิต มึงเป็นใครกัน ติดยากจังเลย เออ ช่างมัน รอนักเตะมีก่อน แล้วก็ไปตัวต่อไปกัน มา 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 3 บวก 3 เดี๋ยวค่อย อันนี้ก่อนเลยก่อน 3 บวก 1 ไปเลย โอ้ เรียบร้อย แตก ก็ติดอยู่ ตัวต่อมา 3 บวก 2 โอ้ย เรียบร้อย บวกไป 4 ติดหนึ่งตัว ประมาณโรบินสัน 3 1 3 2 1 มาดิ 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 โอเค 4 ต่อเลย 4 ต่อเลย ถึงนักเตะจะค่าน้อยนะ เราก็มาตีให้ดู โอ้ย ติด 4 ว่ะ โอเค ว่ามันตีให้ดูเฉยว่าโอกาสติดมันเยอะแค่ไหน ไม่ได้ อ่ะ มา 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 นักเตะเหลือพอดี ตีต่อ โอเค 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 ได้ตีต่ออยู่ ต่อมา 3 บวก 3 3 บวก 3กันเหรอ โอกาสติดน่าจะเยอะกว่า3 บวก 2โอเค โอเค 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 ตีไป5 6ตัว ติดอยู่ หนึ่ง สอง สองตัว ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ปกติอะไม่ติดสักตัว ก็ถือว่าวันนี้ก็มีดวงไปหน่อยนะ เอานักเตะถูกขายไปแล้ว ตีฟองลิเบอรี่ต่อ เอา ตีฟองลิเบอรี่ ตีใครวะเนี่ย ถ้าผมไม่รู้จักชื่อนักเตะก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ค่อยอินเทรน นิต้าเหรอ โอเค ที่จริงไม่ค่อยอยากบวกเล่นเลยนะ เสียดายตังค์อะ ก็ต้องทำนะ ให้คนดูดู ก็ โอ้ ใครสั่นเนี่ย โอเค โรบินสันมา โรบินสัน ลิเบอรี่ เอดิบยอ นี่ตัวเนี้ย1 บวก 1แตก จัดใส่เลย 3-1 คือบวก5ทุกตัวเนี่ย ผมจะใส่แต้มมาเลยนะครับ ใส่ให้ดูว่าขนาดใส่แต้มยังโอกาสติดจะน้อยอ่ะ ให้ดูเลย เฮ้ยติดอยู่ติดอยู่ โอเค โอเค อินเนต้า อินเดซิเนต้า มา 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 ฮู โอเค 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 3ใครวะ เดมเบลลี บีเลว เดมบีเล ใครวะ ช่างมัน ติดนี้ต้องมีตีต่อนะ แต่น่าจะเป็น part หน้าบางคลิปหน้า ก็ โอ้ยติดว่ะ ติดสีเยอะว่ะ วันนี้ติดสีเยอะว่ะ ติดกี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ติด3ตัวแล้ว โอเค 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 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ วันนี้ดวงมา ดวงมา โอ้ 1 บวก 1ยังแขก เย็ดเข้ โอเค โอเค ใส่มันเลย โอ้ย เฮ้ย โอเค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  กู้คืนไม่สำเร็จอีกโอเคได้บวกหนึ่ง อันนี้ก็ แตกบ่อยเกินไปแล้ว ตัวละแสนเดียวเองไม่เสียดายหรอก ละมั้ง โอ้ยติดสี่ว่ะยิดเช่ 1 2 3 4โอ้สี่ตัวแล้วอ่ะ ตีต่อครับตีต่อ นี่อเดบยอ4 4 2 4 2อเดบยอแล้ว4 2ส่วนตัวนี้ เนต้า โอเคฟันลูบินสัน ใส่สามเลยสามใส่เลย โอ้เสียไปอีก2 M แล้ว ช่างมันเก็บตังค์วันละ M วันละ10 20 M ไม่เป็นไร ใส่สองนั่นเหรอ โอกาสติดมันน่าจะ มากกว่าปานกลางอยู่หรอกมั้ง โอ้ย สามตัวแล้วครับ1บวก1แตกกู้คืนไม่สำเร็จโอ้เรียบร้อย สามตัวแล้วสามตัวแล้ว โอ้4-1เอา4-1พึ่งแต้มมา4-1ต้องพึ่งแต้มแล้ว4-1โอ้แต้ม20,000เลยวะ ดูตัวอื่นก่อนอเดบยออะไรกี่หมื่น5 20,000โอเค2 2เนต้า2โอเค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 ตอนนี้โอกาสติดน้อยแล้วล่ะโอกาสติดมีบอกไหมไม่มีครับโอเค นี่ไม่ต้องชนก็ตีไปเลย โอ้เรียบร้อย เฮ้ยอเดบยอ ติดสิมายิ้มมายิ้มมายิ้มในทีมข้า ชอ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย อินิต้า มาเป็น playmaker ในทีมข้า ชอ โรบินสันมารับประตูในทีมข้า ชอ ชอ โอเคโอเค โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ